เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้นะครับ วันนี้ก็คือเป็นอีกวันนึงนะครับที่ แดดสดใสและหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน วันนี้เมนูที่ผมจะทำกินแล้วก็อยากจะชวนทุกคนทำก็คือเมนูแสนง่ายครับผม ก็คือ เมนูข้าวผัด นะครับ ติดไฟก่อน เป็นข้าวผัดที่แสนจะไม่ธรรมดา <laughs> ผมเริ่มต้นเลยครับใส่เนยก่อน โอ้โหเนยละลาย เป็นข้าวผัดอเมริกันครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าที่ สหรัฐอเมริกาเขาจะมีขายหรือเปล่าเมนูนี้ <laughs> ข้าวผัดอเมริกันที่ไม่มีขายใน USA เอาละครับ ก็ตั้งไฟให้เนยละลายแล้วก็เติม กระเทียมสับกับหอมใหญ่สับนะครับ จัดไป ผัดสองสิ่งให้หอมก่อนสุกใสก่อนนะครับ อุ้ย ก็ชอกอีกแล้ว ผัดหอมกับกระเทียมสับนะครับกับเนยให้สุกใสก่อนเลยนะครับ ละกลิ่นเริ่มมาละหอมละ แต่เพียงว่าหอมยังไม่สุกนะครับ เมนูเนี้ยครับ คือเป็นเมนูที่ เด็กๆก็ชอบนะ หลานๆผมก็ชอบ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ สตรีมีครรภ์ก็รับประทานได้นะครับ เอาละทีนี้เริ่ม สุกใสแล้ว ก็ตามด้วยข้าวนะครับเป็นข้าวเย็นนะฮะ ข้าวที่กินเหลือในหม้อครับ แล้วก็เติมเลยครับเติมด้วยแครอทก่อนเพราะว่าแครอทสุกยากนะครับ หอมเลย ไอ้ยะ เอาละครับพอใส่แครอทเสร็จทีนี้ก็เริ่มปรุงรสได้เลยนะครับ ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือซอส มะเขือเทศนะครับจัดไป เพิ่มสีสันให้เขา ต้องหวานๆเค็มๆแล้วก็ตามด้วย รส ผงปรุงรสนะครับคนออร่อยชัวร์ หน่อยหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องตัดรสชาติความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายมิตรผลนิดนึงนะฮะ โอเค พริกไทย ไล่ทิพย์เหมือนเดิมนะฮะ โอเค แล้วก็อร่อยช่วยได้ก็คือแม็กกี้นะครับ ขวดสีเขียว หอมจังเลยอ่ะ หอมเนยหอมซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ กลิ่น สุดยอดจริงๆ เอาละครับพอผัดทุกอย่างให้เข้ากันเนี่ยครับ ผัดจนแครอทสุกแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ชิมรส หน่อยหนึ่งนะครับ โอเคเลย เอาละทุกอย่างลงตัวแล้วครับผมเมนูแสนง่ายของเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยว จัดจานให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม สุดท้ายก็คือลืมใส่นะครับเมื่อกี้เกือบจะเสร็จงานแล้วเนี่ย นี่คือลูกเกดนะครับ ลูกเกดก็คือองุ่นนะครับ องุ่นตากแห้งนะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นนะฮะ หาซื้อไม่ยากครับ แม่เกือบพลาด <laughs> ข้าวผัดอเมริกันขาดองุ่นลูกเกดไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวจัดการให้ดูนะครับผมแล้วครับนี่แหละครับเสร็จแล้วครับ นี่นะฮะข้าวผัดอเมริกัน นะครับ ที่ไม่รู้ว่าที่สหรัฐอเมริกาเขามีขายหรือเปล่า <laughs> เหมือนขนมจีนน่ะไม่รู้ประเทศจีนเขามีขนมจีนขายหรือเปล่าแต่บ้านเรามีนะ <laughs> แล้วทีนี้ก็ต้องการชิมแล้วฮะ ต่อให้เป็นข้าวผัดอเมริกันนะครับพริกน้ำปลาก็ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ แม่ เจาะไข่แดงเลยดีกว่า พาง ไข่นี่คือผมทำไข่ดาวไมโครเวฟนะครับ ไม่ต้องการให้เขา กรอบมาก อือหือ อืม อืม ต่อแล้ว เมื่อกี้เกือบลืมใส่ลูกเกดเนี่ย เอาละครับ นี่แหละครับเมนูแสนง่ายของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ข้าวผัดอเมริกัน ทั้งกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้นะครับต้อง ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเกิดคลิปนายแทนพอจะมีประโยชน์ก็ช่วย Subscribe หรือไม่ก็กดติดตามกดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ที่ ไป พูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกลุ่ม LINE นะครับในกลุ่ม Facebook เนี่ย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม กันนะว่า ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กลุ่ม Facebook นะครับ สวัสดีครับผม